สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้ ยายวันก็พามาพบกับ สองคู่หูดูโอนะคะ ที่เก่าที่เดิมเดอะมอลล์โคราชนะคะ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับลูกๆน้องๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องเจ๋งเป้งบรรณทัศน์น้องเต้าอัฟธนากรนะคะ ไปแสดงที่ไหนก็ ไปให้กำลังใจนะคะ น้องจะย้ายไปอยู่ค่ายสาวน้อยลำเพลินแล้วก็ตามนะคะ
สวัสดีแม่แตนนะครับ
ถ้ารักน้องก็ติดตามน้องได้นะคะ ที่สาวน้อยลำเพลินนะคะ และก็ขอบคุณแอดโตรินด้วยนะคะ น้องโตรินระเบียบวาทศิลป์หรือโตดินวงภักดีนะแฟนเพจนะคะ ขอบคุณนะคะ ยังไงก็ไปฟังน้องๆนะคะ แหล่ไม่แหล่ก็ไปฟังสาวแหล่บ้านนากันนะคะ สวัสดีค่ะ
เพลงนี้คิดถึงโตรินเลย สวัสดีครับลูกโตรินมีใครบ้างอัพบอก6 คน มีแค่อัพกับเจ๋งเป้งนะครับที่ขึ้นเวที